สวัสดีครับ พบกับอู๋เช่นเคยครับ กับรถมือ 2 ของ Master Certified Used Car นะครับ วันนี้ครับผมจะมานำเสนอคันนี้ครับผม MU-X นะครับ ตัว 2.5 DVD นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสี Silver นะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาดูรถรอบๆคันก่อนนะครับ ราคานะครับ 675,000 นะครับ ตัวนี้สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถจัดเต็มได้เลยนะครับ โอเค เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับ เริ่มจากดูตรงด้านหน้าเลยนะครับโคมหน้านะครับ ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ตอนนี้ก็จะมีตัว Daylight ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ เรื่องของตัวยางนะครับ ยางก็จะเป็น Bridgestone นะครับผม ตัวนี้เป็นปี 2020 นะครับ ก็เลยบอกว่ายางใช้ได้นะครับ ยางยังใหม่มากเลยนะครับ ดอกยางเหลือๆ ลูกค้าเอาไปนี่ใช้งานต่อได้เลยนะครับ ด้านข้างนะครับ บันไดข้างอยู่ครบเลยนะครับ สี silver นี่ผมบอกเลยว่าดูแลรักษาง่ายมากนะครับ สวยด้วยนะครับ โอเค นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองดู ตัวนี้ก็จะมีกล้องมองหลังนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็กว้างนะครับของ MU-X ตัวเบาะนี่สามารถพับลงไปได้ ก็พับลงไปได้เลยนะครับ เป็นพับเรียบไปอย่างนี้นะครับ ก็สามารถวางสัมภาระนะครับ ได้เยอะเลยนะครับคันนี้ เรามีจอด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 7 ที่นั่งนะครับ มีจอ LED ด้านหลังด้วย โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องก่อนครับผม มาดูที่ห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 นะครับ DDI นะครับ เป็นตัวนี้ก็จะเป็น VGS Turbo แล้วนะครับ เป็นเทอร์โบแปรผันนะครับ ห้องเครื่องนี่ก็ยังเดิมสนิทเลยนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักเลยนะครับนี่ครับผมไล่ตัวด้านข้างให้ดูฝากระโปรงนะครับ ไม่มีรอยน็อตถอดเลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ฝากระโปรงก็เดิมมากเลยครับ สติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ โอเค นี่ครับพอเดิมดูตะเข็บด้านข้างได้นะครับ ตัวนี้ แผ่นเพลทนะครับ อยู่ในใช้งานปกติเลย คานเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปดูข้างในตัวรถกันบ้างครับผม เริ่มจากแผงคอนโซลข้างก่อนครับ ก็จะเป็นลายไม้นะครับ ให้ความ หรูหรานะครับพวงมาลัยนะครับ3ก้านพร้อมมัลติฟังก์ชันนะครับ ตัวเบาะนะครับ ก็จะเป็นสีเบจนะครับ สีเบจนะครับเนี่ยครับ เบาะสวยงามนะครับ ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ใช้งานง่ายเกียร์เป็นออโต้นะครับ โอเคออโต้พร้อม Litronic นะครับ ก็มีระบบ Litronic บวกลบ หน้าจอเป็น DVD นะครับ คอนโซล บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าสำหรับที่หาตัว SUV นะครับ ราคานะครับ 679,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ไม่แพงเลยนะครับ ลูกค้าที่สนใจนี่คือจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะครับ ฟรีดาวน์กันได้เลย ถ้าสนใจนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารด้านท้ายบ้างครับผม จากแผงคอนโซลข้างเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับเบาะก็พับได้นะครับ เป็นแบบพับราบนะครับของ MU-X ตัวแอร์ก็เป็นแอร์แยกนะครับ พร้อมจอ DVD ด้านหลังนะครับ ก็ เพิ่มความสนุกสนานเวลาลูกค้าที่ใช้งานด้านหลังนะที่ผู้โดยสารด้านหลังนั่งนะก็จะนั่ง ชมได้นะครับโอเค ผมไปสรุปตัวรถกันเลยครับ ครับผมก็มาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับก็คันนี้นะครับเป็น Isuzu MU-X นะครับ ตัวปี 2014 นะครับเครื่องยนต์ 2.5 DVD นะครับราคานะครับ 679,000 บาทนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์นะครับพร้อมดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมถ้าสนใจนะครับอาจจะทักมาในเรื่องของตัวเบอร์โทรหรือว่าช่อง YouTube นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมมารีวิวแต่ถ้าชอบคันไหนก็ทักเข้ามาได้เลยครับเรายินดีให้คำตอบทุกคันครับผมตอนนี้อู๋ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบพระคุณครับผม